สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไม่ไปคุยถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวทางด้านการบ้านการเมืองนะครับเพราะว่ามีสำนักข่าวหลากหลายประเด็นข่าวในช่อง TNN 16 ที่พูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวทางด้านการบ้านการเมืองเราจะมาคุยกันเรื่องของ PM 2.5 ตลอด 3-4 วันหรือ 4 ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาตื่นมาตอนเช้าจะเห็นควันสีขาวหรือหมอกสีขาวขมุกขมัวเราจะมาสนทนากับท่านศาสตราจารย์ดร.วิ วัฒน์พงษ์เพียจันทร์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาป้องกันและจัดการภัยพิบัติสถาบันพัฒนาสถาบันบัณฑิตขออภัยครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับซึ่งท่านก็ เคยสัมภาษณ์ใน TNN 16 จากในเรื่องของข่าวคราวซึ่ง PM 2.5 ในขณะนี้ก็เรียกว่าเกินค่ามาตรฐานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ ศิวัฒน์ซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ศิวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับอาจารย์ครับใน เรื่องของ PM 2.5 เนี่ยเราตื่นมาในตอนเช้าในช่วงสัก 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครซึ่งเราอัดเทปกันในช่วงของบ่ายแก่ๆของวันพฤหัสบดีเนี่ยรู้สึกว่าในช่วงของขณะนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเกินค่ามาตรฐานแล้วในฝุ่นของ PM 2.5 เนี่ยทั่วทั้งทุกเขตในกรุงเทพมหานครแล้วก็ลามไปจนถึงภาคเหนือทั้งเชียงใหม่ทั้งลำปางลำพูนแล้วก็ไปถึงจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมันเกิดจากการเผาป่าหรือเกิดจากอากาศหรือเกิดจากอุณหภูมิที่มันลดลงมาครับท่านอาจารย์ครับให้ความรู้กับผมกับท่านผู้ชมหน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับหลักๆเลยมันมีอยู่2ปัจจัยนะครับ
ครับ
ปัจจัยแรกคือเรื่องแหล่งกำเนิด นะครับแหล่งกำเนิดเนี่ยมันจะมีแหล่งกำเนิดประจำก็คือไอเสียยานพาหนะเนี่ยมันคงไม่ใช่ช่วงนี้หรอกที่รถเยอะมากเป็นพิเศษ
อืม อืม
นะฮะมันก็รถเยอะของมันอยู่แล้วทุกปีนะฮะแหล่งกำเนิดภาคอุตสาหกรรมนี่ก็เป็น แหล่งกำเนิดที่ปล่อยอยู่แล้วเป็นประจำนะครับแต่ที่มันไม่เป็นประจำเนี่ยแล้วก็เริ่มมีมากขึ้นก็คือการเผา นะฮะโดยเฉพาะเผาพวกเศษชีวมวลทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ
อืม ครับ
ซึ่ง อย่างที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ในหลายรายการมากเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่อง PM 2.5 และมลพิษทางอากาศอื่นอย่างจริงจังเนี่ย
อืม
ต้องทำในระดับภูมิภาค
อ๋อ
นะเป็น regional scale
ครับ
เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับใน1เดือนมกราคมที่ผ่านมาถ้าเราดูจำนวนฮอตสปอตจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
อืมอืมอืม
ฮอตสปอตในประเทศไทยเนี่ยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนแล้วเนี่ย ของเราแค่ 17% เท่านั้นเองนะครับ
17% อืม
ที่เหลืออีก 83% อยู่นอกประเทศไทยครับ
อ๋อ ครับ ทีนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
83อาจารย์ครับขออนุญาตขัดจังหวะอาจารย์10 ครับ
ครับผม ครับเชิญครับ
คำว่า 17%เนี่ยในบ้านเราแล้ว 83%เนี่ย มันเกิดมาจากในส่วนของประเทศอะไรบ้างครับยกตัวอย่างครับอาจารย์ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นพม่านะครับในลาวในกัมพูชาในเวียดนามตอนนี้ก็
อืมอืม
มันเป็นฤดูของการเตรียมการ
เพาะปลูกการเกษตรอืมอืม
เกษตรนะครับแล้วที่ ใช่ครับแต่ที่น่าสนใจมากก็คือ ฮอตสปอตหรือว่าการจุดไอความร้อนเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่การเกษตรเอาในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับ แค่ 10% เท่านั้นเอง
โอ้ ไม่น่าเชื่อ
ก็หมายถึงว่า 90% ไปอยู่ในพื้นที่ป่าครับป่าอนุรักษ์ด้วย
<laughs> เออเป็นความรู้จริงๆที่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่อง PM 2.5 นะครับเราจะ ถ้าเราเกิดเราจะเบลมในภาคการเกษตรเนี่ยก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าพื้นที่การเกษตรเนี่ยฮอตสปอตก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น
อืม อืม
คือมีแต่ว่าน้อยแต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นการเผาในพื้นที่ป่าอนุรักษ์แล้วก็เริ่มเผากันตลอดทีเนี้ยการเผาเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
อืม
การเผาเนี่ยมีหลายประเภท
ครับ
การชิงเผาเพื่อลดปริมาณชีวมวลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น best practice ที่เขาทำกัน นะฮะก็คือเหตุผลคืออย่างนี้ครับ ชีวมวลเนี่ยมันจะเก็บสะสมไว้ตลอด ทีเนี้ยมันก็เหมือนกับระเบิดเวลาที่รอเวลาที่จะให้ปะทุขึ้น
อืม
งั้นการจัดการชีวมวลในป่าลึกจะทำยังไง
ครับ
วิธีที่เขาทำกันก็คือในช่วงที่อากาศเปิด
อืม
ช่วงที่การระบายอากาศดีเนี่ยเขาก็จะ รีบชิงเผาในช่วงเวลานั้น
ครับครับครับ
เป็นการชิงเผาเรียกว่าใช้ไฟอ่อน
เออ
ก็เพื่อทำให้ปริมาณชีวมวลเนี่ยมันลดลง
ครับ
เพื่อไม่ใช่เก็บสะสมเรื่อยๆแล้วรอระเบิดเวลาปะทุในช่วงที่เป็นปีเอลนิโย
อ้อ
อากาศมันแห้งฝนไม่ตกเลยแล้วทีนี้ก็เกิดเป็นไฟป่าขนาดใหญ่
อืม อืมอืมอืม
คราวนี้ปัญหามันก็จะหนักขึ้นแล้วก็มาสำทับด้วยเรื่องของสภาพอากาศ
ครับ ครับ
นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยไอ้ mixing height นะฮะก็คือชั้นบรรยากาศที่ติดกับชั้นพื้นผิวโลกนะฮะ มันกดทับลงมา ค่อนข้างเตี้ยมากนะฮะอยู่หลักแค่100 เมตรเองปกติมัน1 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันอยู่แค่หลักร้อย ไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ย PM 2.5 ความเข้มข้นมันคือมวลหารด้วยปริมาตรเนาะ
ครับครับ
สมมติว่าถ้าเกิดมวลมันมีเท่าเดิมแต่ปริมาตรอากาศเนี่ยมันลดลงเนี่ยความเข้มข้นก็จะสูงขึ้น
ครับ อืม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 ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นมันสูงขึ้นที่ท่านถามเมื่อกี้นะครับว่ามันสูงด้วยปัจจัยอะไรก็คือหนึ่ง แหล่งกำเนิดอื่นๆมันเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้ กับสองก็คือสภาพอากาศนะฮะมันการกดทับลงของชั้นบรรยากาศเนี่ย
อืม
ทำให้ปริมาตรมันลดลงเมื่อปริมาตรลดลงความเข้มข้นก็จะสูงขึ้น
ครับ อืม อืมอืมอืม
ครับ
เป็นเพราะอุณหภูมิด้วยไหมครับอาจารย์ครับที่เป็นอากาศเป็นมวลอากาศเย็นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้มันเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหนึ่งเขาเรียกว่า inversion
อ่า
inversion คืออะไรคือกลับกัน คือปกติอย่างสมมติว่าเวลาหน้าหนาวเราไปปล่อยโคมลอยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมโคมลอยถึงลอยขึ้นได้ ก็เพราะว่าในตัวโคมเนี่ยเรามีการจุดเทียนจุดประทีปอยู่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศที่อยู่ในโคมเนี่ย อุณหภูมิมันจะสูงมันจะร้อน
ใช่
ทีเนี้ยสมบัติทางฟิสิกส์อย่างหนึ่งก็คือเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ความหนาแน่นของมวลอากาศที่อยู่ในโคมจะลดลง เมื่อเทียบกับอากาศที่อยู่ภายนอกโคม
อืม ครับ
ซึ่งหนาวเย็น
ใช่
นะฮะอุปมาอุปไมยเหมือนเวลาเราดำน้ำสมัยเด็กๆอะครับเราดำน้ำลงไปในสระแล้วเราก็ปล่อยลูกปิงปองให้มันลอยขึ้นมา
ครับ อืม
ทำไมลูกปิงปองมันลอยขึ้นมาก็เพราะว่าความหนาแน่นของลูกปิงปอง เมื่อเทียบกับมวลน้ำที่อยู่รอบข้างมันอะรอบตัวมันแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันต่ำกว่ามากมันก็เลยลอยขึ้น
อ๋อ
ทีนี้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ย มวลอากาศที่อยู่ติดกับพื้นผิวโลกเนี่ย มันจะเย็น เหตุผลที่มันเย็นก็เพราะเป็นองศาของดวงอาทิตย์นะฮะแสงจากดวงอาทิตย์มันส่องกระทบได้ไม่เต็มที่
อืม
ทีเนี้ยมันมีมวลอากาศที่อุ่นกว่าเนี่ยมาปิดทับข้างบน
ครับ
พอมาปิดทับข้างบนปั๊บกลายเป็นว่าอะไรฮะมวลอากาศเย็นน่ะมันลอยตัวมันยกตัวขึ้นไม่ได้
อ๋อเออ
ก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกกันเป็นฝาชีครอบอะฮะ
ครับครับครับ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ครับ
ทีนี้ เอาละเอาละอันนี้เราเข้าใจละในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของอากาศทีนี้พออาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าที่มันเกิดจากปัจจัยจากภายนอกประเทศเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ขออภัยภายนอกประเทศเนี่ย83ถึง85%เนี่ยเกือบ90%แต่ภายในประเทศเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเนี้ยมันเกิดเขาจากรายงานข่าวเนี่ยจากผู้สื่อข่าวของ TNN 16 ของเราเนี่ยบอกว่ามันเกิดอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการเผาป่าเนี่ย มันมีโอกาสไหมครับที่มีการรายงานข่าวบอกเกิดจากการเผาบ่อขยะเนี่ยก็ดีและก็เกิดจากท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยภาวะเรื่องของมลพิษเนี่ยที่มันสามารถก่อให้เกิด PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมันมีโอกาสสูงไหมครับเกิดจากบ่อขยะแล้วก็เรื่องสภาวะเรื่องมวลอากาศเป็นพิษอาจารย์ครับ
ในหลักวิชาการเนี่ยมันจะมีแนวคิดหนึ่งนะครับ
อืม
ขออนุญาตพูดเป็นศัพท์วิชาการนะครับเขาเรียกว่า
ครับผม
source apportionment
อืม
technique นะครับซึ่ง source apportionment เนี่ยคือการค้นหาแหล่งกำเนิดโดยระบุออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
เป็นเทคนิคในเชิงปริมาณในการคำนวณหาแหล่งกำเนิดนะครับ
ครับ
ซึ่ง แบบจำลองมันมีเยอะมากมีอยู่หลายประเภทผมคงไม่ลงลึกตรงนี้นะฮะเพราะ
อา ฮะ
มันวิชาการมากเกินไป
ฮะฮะ
แต่ผมพูดเป็นหลักคิดแล้วกันนะครับ
อาจารย์พูดเอาภาษา บ้านๆให้
ครับพูด
ท่านผู้ชมได้เข้าใจ
เข้าใจครับพูดเป็นหลักคิดก็คือว่าจากการที่มีการค้นคว้าวิจัยแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเนี่ย
ครับ
คือ องค์ประกอบหลักๆเลยเนี่ยซอสหลักเลยในกรุงเทพมหานครผมก็ยังยืนยันนะครับว่าเป็นไอเสียยานพาหนะเป็นอันดับหนึ่ง
อืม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 
60-70% ยังเป็นไอเสียยานพาหนะอยู่อันนี้แน่นอนแต่ว่าระยะหลังๆมาเนี่ย
ครับผม
มันเริ่มมี สัดส่วนของการเผา พวกเศษชีวมวลเนี่ย
อืม
เพิ่มมากขึ้น
ครับครับ
ทีนี้คำถามที่ท่านถามเมื่อกี้ว่าบ่อขยะเป็นยังไง
อ่า
บ่อขยะเป็นยังไงเนี่ยมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วครับคือบ่อขยะต้องดูว่าทิศทางอยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องดูทิศทางลมตอนนั้นด้วย
เข้าใจเข้าใจแล้วอืม
คือตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องแหล่งกำเนิดเนาะแต่อีกอันนึงความยากของมลพิษทางอากาศคือมันมีความเป็นพลวัต
ครับผม
ที่ว่าคือมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาสมมุตินะ บ่อขยะ เผากันเยอะเลยแต่ปรากฏว่ามันอยู่ใต้ลม
อืม
ก็คือลมพัดสวนกระแส เผาไปเลยฮะยังไงก็ไม่กระทบกับกรุงเทพ
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องทิศทางลมเข้ามาเกี่ยวด้วยความเร็วลมเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับผม ครับครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้แหล่งกำเนิดเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ทีนี้เอาละเอาละเอาทีนี้เราพอเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องเจอไอ้พวกไอ้ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะส่งผลกระทบ อย่างไรในเรื่องของระบบการเดินหาย หายใจของชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็ในขณะนี้จากการติดตามข่าวคราวเนี่ยพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศไทยทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคทง ภาคภาคกงภาคกลางเนี่ยก็ตื่นตระหนกกันเนี่ยบอกว่ามันเกินค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อสุขภาพ พลานามัยกับ
คือเรื่อง
คนไทยทั้งประเทศครับอาจารย์ครับ
นี้ เรื่องนี้นะครับ ในฐานะที่ผมทำจับวิจัยเรื่องนี้มาเกือบ20 ปีแล้ว
ครับผม
คือเรามักจะมาตื่นตูม เอาช่วงที่เราเห็นชัดๆว่าฝุ่นมันมาแล้วจริงๆแล้วเราก็กลัวตอนนี้
อืม อืม ใช่ใช่
ในขณะที่สิ่งที่ผมเรียกร้องมาโดยตลอดเนี่ย คือภาครัฐต้องมีการจัดทำเกณฑ์มาตรฐานควบคุมสารก่อมะเร็ง แล้วก็โลหะหนักที่เป็นพิษอีกหลายตัวที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ
อืม ครับ
คืออย่างนี้ครับฝุ่น PM 2.5 นะครับ
อืม
ต่อให้มันสูงเกินค่ามาตรฐาน แต่สารพิษที่อยู่ข้างใน อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานก็ได้
อ๋อ
ฟังให้ดีนะฮะ
ครับครับ
หรือในทางตรงกันข้าม
อืม
ต่อให้ฝุ่นต่ำกว่าค่ามาตรฐาน
อืม
แต่สารพิษที่อยู่ข้างในเนี่ยอาจจะเกินค่ามาตรฐานก็ได้เช่นกัน
แล้วจะทำยังไงฮะเพื่อมันเพื่อไม่ให้มันก่อเกิดเป็นหรือว่าพอสูดอากาศคือเราก็ต้องสูดอากาศถ้าไม่สูดอากาศหายใจ
สองเรื่องครับ
อะไรนะฮะ
สองเรื่องครับ
ครับ
เรื่องแรก
อืม
กำหนดค่ามาตรฐานสารก่อมะเร็งและโลหะหนักที่เป็นพิษนอกจากตะกั่วออกมาเลย
อืมอืมอืม
นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองจัดสรรงบประมาณเพื่อให้มีการเฝ้าระวังและวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง
อืมอืมอืม
คือตอนนี้นะครับถ้าเราไปหลงทางนะ
อืม
ไปใส่ใจแต่ค่า PM 2.5 อย่างเดียวเนี่ย
อืมอืม
เราอาจจะเกาไม่ถูกที่คันเลย
อืม
สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดของค่าฝุ่น PM 2.5 คือสารพิษที่อยู่ข้างในครับ
อืม
ไม่ใช่ตัวฝุ่น PM 2.5
ทีนี้จะให้รัฐบาลทำยังไงครับอาจารย์ครับเมื่อกี้ผมเกาหน้าผากเลยพอฟังอาจารย์แล้วเนี่ยเราจะให้ทำให้ในส่วนรัฐบาลเขาต้องทำยังไงครับในการแก้ไขปัญหา
ประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
ประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศ
อืม
หรือแม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกได้มีการกำหนดค่ามาตรฐานสารก่อมะเร็งในชั้นบรรยากาศแล้วครับ เช่นสารเบนโซเอไพรีนจะต้องไม่เกิน1นาโนกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
อืมอืมอืม
เป็นค่าเดียวกันกับที่สำนักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐอเมริกากำหนด
ครับผม
อังกฤษกำหนดไว้เลยว่าค่าสารก่อมะเร็งเบนโซเอไพรีนจะต้องไม่เกิน250พิโคกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหรือว่า
อืม
0.25 นาโนกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืม
เยอรมนีก็มีแล้วโครเอเชียกับสวีเดนเนี่ยกำหนดไว้ว่าค่าเบนโซเอไพรินต้องไม่เกิน100พิโคกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืมอืมอืม
อิตาลีก็มีอินเดียก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย
โอ้อินเดียมีแล้วนะฮะ
มีครับนี่อีกเรื่องนึงนะครับอาจารย์อาจจะไม่รู้ว่าอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีการ
อืม ผมไม่มีความรู้เลยอาจารย์อาจารย์ต้องให้ความรู้ผมแล้วล่ะครับ
กำหนด ครับอินเดียเป็นประเทศที่มีการกำหนดดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศที่ละเอียดมาก
โอ้โห
ละเอียดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ
โอ้เหรอฮะ
เขามีการใส่ค่าตะกั่ว และแอมโมเนีย เพิ่มเข้าไปในค่าพารามิเตอร์อื่นๆนอกจาก
อืม
PM 10 PM 2.5 คาร์บอนมอนอกไซด์โอโซนแล้วก็น็อกซ์แล้วเนี่ยเขายังมีการใส่ค่าตะกั่ว
ครับ อืม
และแอมโมเนีย เข้าไปใน AQI หรือว่าดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศด้วย
ครับผม อืม
ซึ่งที่อื่นไม่มีนะครับแบบนี้
อา
อันเราจะเห็นเลยว่าหลายประเทศที่เราอาจจะมองว่า เขายังไม่ได้เป็นประเทศที่เทียบเท่ากับกลุ่มตะวันตกเนี่ยแต่เขาใส่ใจกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก
อืม แล้ว
กลับมาที่ประเทศไทย
ฮะ
แล้วประเทศไทยมีหรือยัง
จะ เนี่ยจะถามอาจารย์ตรงเนี้ยอา
คำตอบคือยังครับ
<laughs> เพราะอะไรครับที่ประเทศไทยยังไม่ตื่นตัวหรือว่าไม่ได้ใส่ใจเลยตรงนี้อาจารย์ผมถามตรงๆเลย
ผมไม่ได้เป็นคนมีอำนาจนะฮะผมเป็นนักวิชาการ
ครับผม อืม
ผมว่าท่านถามผิดคนแล้วครับ
อืม
คือผมก็คิดว่า สิ่งหนึ่งก็คือมัน
หรือว่ามันยังไม่รุนแรงถึงขนาดนั้นอาจารย์มันรุนแรงยังครับขณะนี้ในเมืองไทยเนี่ย
จะเรียกว่ายังไงเดีย คือถ้าเราไม่ไปตรวจว่าเรามีมะเร็งหรือเปล่า
อืม
นะครับเราตรวจแค่ วัดค่าน้ำตาลวัดชั่งน้ำหนัก วัดชีพจร
วัดความดัน
ตรวจค่าไขมันวัดความดันแค่นั้นแล้วทุกอย่างผ่านเกณฑ์หมดเราก็ happy ใช่ไหมโอ้ฉันโอเคฉันสุขภาพดี จนกระทั่งมามีอาการอีกทีเอ้าตัวเองมาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเราถึงเพิ่งมาตื่นตัว
ซึ่งมันจะอาจจะมามีสาเหตุมาจากมีค่าปรอทจาก PM 2.5 ก็เป็นไปได้แต่เรายังไม่มีมาตรการป้องกัน ในเรื่อง PM 2.5 เลยใช่ไหมครับเราพูดความเป็นจริงกันเลย
ประเทศนี้
อืม
ผลิตหมอออกมากี่คนก็ไม่เคยพอ
อืมอืมอืม
เราต้องตั้งคำถามว่า เฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติหรือเปล่า
อืมอืม
ทำไมเราผลิตหมอมากี่คนทำไมไม่เคยพอ
ใช่ใช่
เพราะว่าเราไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุใช่ไหม
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเราไปจัดการที่ต้นเหตุของปัญหาคือทำยังไงก็ได้ให้สารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด คนก็จะต้องป่วยน้อยลงไปด้วยถูกต้องหรือไม่
ใช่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 
ถ้าคนป่วยน้อยลง
อืม
จำนวนแพทย์ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องการมากขนาดนั้นด้วยใช่หรือไม่
อืมอืมอืม
อันนี้คือหลักคิดของเวชศาสตร์เชิงป้องกันครับ
ครับผม ทีนี้อาจารย์ครับสำหรับท่านผู้ชมที่เรียกว่าเอาละผมก็ตื่นตัวแล้วล่ะตอนนี้ล่ะแล้วก็ผมก็ต้องไปเตือนลูกศิษย์ลูกหาผมเพื่อนฝูงผมก็มีอายุกันทั้งนั้นเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาบรรดาสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเราจะป้องกันตัวเราเองอย่างไรครับในเรื่องของไอ้ PM 2.5คือเรื่องค่าปรอทที่อยู่ในอากาศเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยไหมครับอยู่ตลอดเวลาไหมครับอาจารย์ครับ
คือตอนนี้ต้องขอบคุณโควิดนะครับที่ทำให้คนไทยอ่ะมันกลายเป็น new normal ไปแล้ว
ใช่ อ่า
การใส่หน้ากาก N95 ซึ่งจริงๆอึดอัดมากนะครับในช่วงที่โควิดระบาดอย่าลืมนะโควิดนี่มันเล็กจิ๋วมากกว่ายิ่งกว่าฝุ่น PM 2.5 อีกนะฮะ
อืมอืม
เชื้อไวรัสเนี่ยมันเล็กกว่ามากเลย
อืม
เรายังทนใส่มาได้ตั้ง 3-4 ปีแล้วเนี่ย
ถูกต้องอืม
แล้วทำไมจะทนอีกนิดนึงเพื่อป้องกันในช่วงวิกฤตนี้ไม่ได้
อืม
มันไม่ได้มาตลอดเหมือนโควิดนะครับฝุ่นเนี่ย
อืมอืมอืม
มันมาเฉพาะช่วงนะครับอาจจะเป็นทนไปอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แต่โควิดเนี่ยเราทนมาได้ตั้ง 3-4 ปีแล้วเนี่ย
3ปีใช่ใช่
ใช่ฮะ
แล้วทีนี้ไอ้ PM 2.5มันมาในช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนอาจารย์ผมจะได้เตรียมตัวสวมหน้ากากอนามัยตั้งแต่เดือนธันวาถึงเดือนมีนาคมไหมครับอาจารย์
โดยประมาณแต่เราคงบอกเป๊ะๆไม่ได้หรอกครับว่าเขาจะมาวันที่เท่าไหร่เนาะ
ครับผมครับ
เรา จะต้องดูมันดูแอปพลิเคชันนะครับของกรมควบคุมมลพิษก็มี
เออ อา
Air for Thai นะครับ
อา
ของกรุงเทพมหานครเองก็มีแอปพลิเคชันนะครับของกรุงเทพมหานครด้วยของเอกชนเองอย่างเช่น
อืม อืม
Air Visual ก็มีนะครับของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ครับผมครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางในการตรวจวัดคุณภาพอากาศมีหมด
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำไว้ได้ล่วงหน้าเลย
อืม
คือเขาเรียกว่าทำ year plan ครับ คือวางแผน1 ปีเลยล่วงหน้า
วางแผน1ปี
เช่
อืม
นนะครับหน่วยงานราชการเนี่ย วางแผนไว้เลย work from home ช่วงต้นปี โรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการจะผลิตอะไรเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ขอความร่วมมืออาจจะต้องลดกำลังการผลิตในช่วงต้นปี
อืม
เพื่อปล่อยค่าฝุ่นให้มันน้อยลง
หรือจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ
แม้ว่าจากปล่องของท่านจะไม่เกินค่ามาตรฐาน
หรือต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันในเรื่องการปล่อยสารพิษออกมาทำนองนั้นเป็นกฎหมายบังคับเลยไหมครับอาจารย์
คืออย่างนี้ครับเขาทำกันอยู่แล้ว
อืม
แต่เขาทำเท่าที่ ไม่ผิดกฎหมาย สมมติว่ากฎหมายว่าห้ามเกิน 100เขาทำ99เขาก็ไม่ผิดใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
สมมติว่าทุกคนทำ99เหมือนกันหมด
อ่า
10,000 โรงงานเขาก็ไม่ผิดถูกต้องไหมครับ
อ่า
แต่จริงๆอ่ะเราไม่ต้องการให้เขาทำ99เราต้องการให้เขาลดจาก 100% ให้เหลือ50 40 30 20ในช่วงเวลานั้นหรือหยุดได้ยิ่งดี
อืมอืมอืม
แต่คงไม่มีใครอยากหยุดหรอกครับเพราะมันกระทบกับธุรกิจเขา
ถูกถูกมันกระทบถึงงบประมาณค่าใช้จ่ายของเขาด้วยอืมอืม
และนั่นคือที่มาของการวางแผน1 ปีล่วงหน้าครับ
อืมเข้าใจแล้ว
เป็นไปได้หรือไม่บางธุรกิจเนี่ยอัดมันเต็มที่เลยในช่วงที่อากาศเปิดในช่วงฤดูฝนเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งปล่อยมลพิษออกมาเท่าไหร่ฝนก็ชะล้างออกไปหมดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็ไปทำช่วงนั้นแทนและช่วงที่อากาศปิดเนี่ยอย่างตอนเนี้ย ลดกำลังการผลิตลงจาก 100% ให้เหลือ50 40 30ได้ไหม
โอเคเข้าใจแล้ว
ถ้าทุกคนร่วมกันทำหมดเนี่ย
ครับ
มันก็ลดลงได้เยอะ
อืมอืมอืม แต่เป็นความรู้อย่างมากอาจารย์อาจารย์เป็นคนที่ตรงไปตรงมามากผมต้องเรียนเคารพและก็นับถือท่านอาจารย์มากๆซึ่งอาจารย์เป็นคนที่ตรงไปตรงมา
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่าสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยเป็นความรู้อย่างมากแล้วก็ผมในฐานะที่ทำรายการวิทยุทั้งกองทัพบกกองทัพไทยผมจะเผยแพร่นะฮะบอกเป็นความรู้แล้วใส่เชิงอัดเลยว่าเป็นฟุตโนตจากท่านอาจารย์ ศิวัฒน์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นความรู้มากๆหมดเวลาสัมภาษณ์อาจารย์พอดีคงจะต้องสัมภาษณ์อาจารย์ในรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยช่อง 11 นะฮะในโอกาสต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ศิวัฒน์มากครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับครับผมครับอยู่
ครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ศิวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ